โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด Terraria แล้วก็ลงนะครับ ตัวที่ผมจะลงก็เป็นตัวที่แฮ็กมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แบบประมาณว่าเสกของฟรีนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ สองตัวนี้ อันนี้เป็น OBB นะครับ ตัวแรก แล้วก็อันนี้เป็น APK นะครับ ตัวเกม ก็ดาวน์โหลดไปเลย ดาวน์โหลดไปเสร็จปุ๊บ ก็จะได้สองไฟล์นี้มา ก็เข้าไปที่ไฟล์นี้ก่อน ทีนี้ก็กดคลิกที่อันนี้อันเดียวนะครับ แล้วก็กดแตกไฟล์ครับ แล้วก็รอ โอเค เสร็จแล้วก็กลับ ก็จะเป็นไฟล์นี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งทำอะไรแล้วก็ติดตั้งครับ Terraria ตัวนี้นะครับ APK กดติดตั้ง แล้วก็รอมันติดตั้งสักพักหนึ่งนะครับ โอเค ก็ติดตั้งเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งเปิดนะครับ กดเสร็จสิ้นก่อน แล้วก็กลับมาที่ตัวที่เราแตกไฟล์เมื่อกี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็กด Copy นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ย้ายมา เข้าไปที่ Android นะครับ OBB แล้วก็วางครับ โอเค แล้วก็มาแล้ว แล้วก็ออก โอเค ทีนี้ก็เข้าไปที่ Terraria เลย กดตรงนี้ครับ ตรงล่าง แล้วก็รอสักครู่ รอจนกว่ามันจะขึ้น ให้แบบขึ้นดาวน์โหลดไฟล์นะครับ อันนี้ก็อาจจะนานหน่อย แต่ว่าถ้าเครื่องดีก็ไม่นานมาก โอเค ก็มาแล้วนะครับนี่ รอร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บก็เล่นได้นะครับ ก็กดข้ามไปก่อน แล้วก็เข้ามาสู่ตัวโกงนะครับ ตัวโกงก็จะอยู่ในที่ผมให้ไปแล้วนะครับ ก็สมมติผมจะสร้างไว้ก่อน โอเคครับ ก็ชื่อแมปไปก่อน สร้างตัวสร้างแมปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอมันเข้าแมปโอเค ก็พอเข้ามาก็อยู่ในหน้าแบบนี้กดโอเคไปเลยครับ ทีนี้ตัวโกงก็เข้าไปที่เมนูนะครับครับ เห็นครับว่าทุกอันมันทั้งที่เราไม่มีของนะครับ แต่เราก็คราฟได้ อย่างนี้นะครับ สมมุติผมจะคราฟ เอ่อเทเลเบตเนี่ย ผมไม่มีของอะไรสักอัน กด craft ไปได้เลยนะครับ มันจะเป็นตัวโกงที่ให้มาอยู่แล้ว craft ได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าอันไหนจะ craft ไม่ได้ แล้วก็ใช้ได้ทุกอย่างเหมือนกันที่ craft มานะครับ ก็ โอเคก็สำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย